เมื่อตะวันเบิกฟ้าทิศตะวันออก ฤกษ์หมายบอกดิถีชีวิตใหม่ มวลดอกไม้ผลิช่อละออใบ เพื่อผองไทยเป็นสุขทุกชีวัน ยามดอกไม้บานแบ่งรับแสงสี ทุกมวลช่อมาลีงามสีสัน แม้หญ้าแพรกยังชื่นเย็นตื้นตัน เป็นสุขกันทั่วเหล่าทุกเผ่าชน ด้วยพระบารมีเป็นที่พึ่ง ไพร่ฟ้าจึงได้รับเป็นโพธิผล การดิถีราชันอันมงคล กราบพระบาทภูวดลราชจักรี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสุภารัตน์ หาญสิริสวัสดิ์ หัวหน้าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ตรัง